ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก มิถุนายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราไป ชมกันเลยใบนี้ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ญ้ออินเตอร์ ญ้ออินเตอร์ แบ่งปัน สรุปบนศูนย์กับแปด ดึงศูนย์จับชุดสองศูนย์แปด สองศูนย์แปด สามศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เน้นศูนย์สี่ศูนย์แปด การสามแปดสี่แปด และก็ล่างห้ากับแปดดึงแปดเน้นแปดสองแปดห้าการแปดสามแปดเก้า ญ้ออินเตอร์เจ้า เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางสูตรสามตัว สูตรสามตัวคูณหกประตู ก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับสามหนึ่งสาม สามหนึ่งห้า สามเจ็ดสาม สามเจ็ดห้า สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งห้า สี่เจ็ดสาม สี่เจ็ดห้า ก็แบ่งปัน แบ่งปันแปดชุด แบ่งปันแปดชุด ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับจับคู่สองตัว อดีตที่ประพันธ์มาฝั่งขวามือล่างผ่าน ห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสองแล้วก็ห้าสาม ในท่านใหม่นี้ครับ แปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ก็ แบ่งปันสี่ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับแบ่งปันแนวทางคู่จับคู่สองตัวลูจิเลตนะคะ ตารางหกตัวอดีตพัน ศูนย์สองสองศูนย์ห้าสอง แนวทางใหม่นี้ครับผม ฟังซ้ายมือ สองหกสองเจ็ด สองสี่สองห้า สองเก้า หกเจ็ดหกสี่หกห้าหกเก้าเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดเก้า สี่ห้าสี่เก้าห้าเก้าท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ครับปฏิทิน คู่บนล่าง สามสี่สามห้าสามหก สี่สามสี่ห้าสี่หก ห้าสามห้าสี่ห้าหก หกสามหกสี่หกห้า แบ่งปันสิบสอง ชุด แบ่งปันสิบสองชุดเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยตะ ตะแบ่งปันแนวทางสองตัวล่าง แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดเก้าแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดนะ ก็เป็นแนวทางคู่สองตัวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย Pimmy สิบล่าง Pimmy สิบล่าง หนึ่งห้า หกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์สอง หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับผมแตงโมใหญ่ แบ่งปันสี่สามศูนย์ สี่สามหนึ่ง สี่สามสอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะ แบ่งปันหกชุดนะแบ่งปันหกชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แนวทางสิบล่างแบบสามตัวท่านผู้ชม แนวทางสิบล่างแบบสามตัว อดีตที่ผ่านมาก็ หลุดไปนะ อดีตที่แล้วหลุดไปแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แปด ศูนย์ หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งท่านผู้ชม แบ่งปันสามตัว ต่อไปครับผมใบนี้ สมพร จับคู่บนล่าง อดีตสรุปแล้วพัน แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้วแปดสามแปดสี่แปดห้า เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า ท่านผู้ชม รวมเก้าชุด ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ฝันเป็นจริงเบ่งปันชุดเดียวแปดหกสี่ หกแปด สี่หกแปดสี่ แปดหกสี่หกแปดสี่หกแปดสี่ ก็แบ่งปันสี่ชุดนะ แบ่งปันสี่ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ครับพีโป้ ท่านพีโป้ ดับเต็มรวมสิบหน่วยบนดับเต็มรวมสิบหน่วยบน ก็แบ่งปัน ดับเต็มสอง ดับเต็มสองนะท่านผู้ชมนะ ดับเต็มสอง ดับเต็มเดียวดับเต็มสอง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมเด่นล่าง สามสี่ห้า สามสี่ห้า แนวทางที่แล้วเก้าศูนย์หนึ่ง ก็ผ่านศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปัน สามสี่ห้า ก็ ขอบคุณอย่างมากจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปัน สี่ชุด แบ่งปันสี่ชุดอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดหกเจ็ด และก็เจ็ดหกแปดท่านผู้ชม สี่ชุดให้พิจารณา ใบนี้ครับ Pple เด่นบนแบบสี่ตัวแบบสี่ตัว สี่หกแปดศูนย์ สี่หกแปดศูนย์นะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับหนุ่มนาหว้าแบ่งปันคู่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้านะท่านผู้ชม ก็ เป็นแนวทางหนุ่มนาหว้า ต่อไปครับผมใบนี้นภัส แจ่มจรัสศรี แนวทางที่แล้วผ่านไหมเอ่ยผ่านไหม สามสองห้า สามสองห้านะ สามห้าสอง สามห้าสอง แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้วนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วเคปหน้าจอได้นะ หนึ่งศูนย์เจ็ด สองศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ด สามศูนย์แปด สี่ศูนย์หกนะท่านผู้ชม ก็ไล่ไปนะนภัส แจ่มจรัสศรีนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก เคปหน้าจอได้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักเอ้ยคลิปนี้ก็เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม